ช่วงวาไรตี้แอคชั่นกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับผม
นะฮะ
อ่า
ดูเหนื่อยๆไปพักหนึ่ง
อืม
นะฮะ ก็มีเรื่องราวมากมายก่ายกองของการกีฬาแห่งประเทศไทย
อ่า
แน่นอนต้องมีเรื่องของ ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ถูกต้อง
บิ๊กเสือ
ตอนนี้ขยับเขยื้อน
คุณสกลวรรณพงษ์เรื่องของซีเกม
ครับผม
นะฮะเป็นหลักเลยตอนนี้
อืม
แล้วก็เรื่องราวจะเป็นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังครับ เอาละครับมากันที่เรื่องของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
คุณวรรณพงษ์นะคุณสกลวรรณพงษ์ผู้ว่าการเนี่ยนะครับ
ครับผม
พูดถึงเรื่องซีเก่ง
อืม
นะฮะก็ มันวันที่5ถึง
16
16มิถุนาแต่ว่าฟุตบอลนี่เตะก่อนนะ
ใช่
เริ่มแล้วนะ
อืม
ก็ถือว่า นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วใกล้แล้ว
วันนี้ 23
ใกล้แล้วเหลืออีกไม่กี่วันเองนะครับเพราะว่าทัพนักกีฬาไทยก็จะเดินทางไปสิงคโปร์แล้ว
ใช่ ครับผม
นะฮะ
นะฮะ ก็เห็นท่านพูดถึงเรื่องที่จะแต่งตั้งรองผู้ว่านะที่ว่าง
โอ้ว่างอยู่หลายตำแหน่งเลยนะ
ใช่
คือแทนตัวท่านเองหนึ่ง แทนรองจ๊ะ ที่เกษียณไปตั้งนู้นไม่ได้ตั้งมา 2คนนะฮะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีใครกันแทน ท่านรักษาการ มนตรี อีกหนึ่ง
อืมครับผม
นะฮะโอ้โหแล้วตำแหน่งอะไรเยอะแยะหมดเลยครับ
ก็รวมตำแหน่งทั้งหมดเนี่ยเห็นว่ารวมๆ30ตำแหน่ง
ครับ
นะครับ
30ตำแหน่งนี่คือไม่ใช่ตำแหน่งรองเดียวคือตำแหน่งอื่นเพราะพอรองขึ้นมาตำแหน่งผอ.ก็ว่างลง
ใช่ใช่รวมทั้งหมด ถูกต้องครับก็เห็นจะจัดการกันในช่วงหลังซีเกมนะก็คงจะ
นะฮะ ขอให้ผ่านพ้นซีเกมไปก่อน
รู้เรื่องกันเร็วๆนี้นะครับ
นะฮะช่วงนี้เนี่ยก็ ใส่ชุดนักกีฬาออกกำลังกายทุกวันเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
วิ่งไง
เหรอ
ออกกำลังกายไงฮะ
ครับ ก็เดี๋ยว
แต่ก็คงไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เราคุยเล่นๆครับเพราะว่า
อืม
โดยตำแหน่งหน้าที่เนี่ยเขาจะมีขึ้นและตามอาวุโสตามความสามารถอะไรของเขาอยู่แล้วนะฮะ
มีขั้นมีตอนของเขาอยู่แล้ว ใช่ครับนะไปดูเรื่องของอำนาจดีกว่านะครับ
อำนาจล่าเริงนะฮะ
อำนาจเกษตรพัฒนา
เป็นยังไงบ้างล่ะ
นะตอนนี้กำลังจะป้องกันแชมป์โลกไฟบังคับนะครับกับจอห์นเนลคาชิเมโร่นะนักชกชาวฟิลิปปินส์
ครับ เป็นนักมวยจากฟิลิปปินส์ต่อยวันที่27มิถุนายนครับ
อืม
หลังซีเกม
อืม
แหมเข้าใจต่อยนะไม่ชนซีเกมเลย
ครับผม
นะเห็นบอกว่าจะไปต่อยที่หัวหมากด้วยนะ
ใช่ก็
อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
มีล่ำๆกันว่านักชกคนนี้นี่แข็งแกร่งมากนะครับ
ครับ เหรอฮะ
นะตามรอยแมนนี่ปาเกียวเลยอ่ะ
จะเจออำนาจนี่อำนาจก็ต่อยดีๆพอเป็นแชมป์แล้วต่อยได้ดีมาตลอดนะดูว่าเขาจะแบบโอ้โหเจอตัวนี้น่าจะหนักหนาแต่เขาต่อยแล้วดูง่ายชนะง่ายนะ
อืม ใช่ใช่ อืม ครับ คนนี้เนี่ยเป็น นักมวยสร้างของพวกโปรโมเตอร์จากอเมริกาด้วยนะคล้ายๆกับแมนนี่ปาเกียว
ครับครับ
นะก็ไปชุบตัวไปฝึกซ้อมที่อยู่ที่นู่นอ่ะ
โอ
ก็คงจะแข็งแกร่งกว่าปกติอ่ะ
้ คงจะแข็งแกร่งกว่าปกติเพราะว่าได้กินของดีๆฮะ
เออ
ได้กิน KFC
ได้เทรนเนอร์ดี
ได้เทรนเนอร์ดีๆ
อืม
แมคโดนัลล์ไปอเมริกาก็ต้องกินพวกนี้นะ
<laughs> เออเออ
ก็ต้องติดตามดูครับ
ครับ
คู่นี้น่าจะสนุกเพราะว่าเป็นไฟบังคับด้วย
อืม
คือถ้าไม่บังคับมันก็ไม่ต่อยกันนะ
ใช่
ก็เลยกลายเป็นไฟบังคับนะฮะ
ก็ต้องมาบังคับไง เอออธิบายเข้าใจง่ายมากเลยพี่เออถ้าฟังพี่นี่ดีมากเลยนะฮะ
ง่ายมากเลยนะฮะ ส่วนไฮไลท์ของช่วงนี้เนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่มวยอย่างเดียวเลย
อืม
วันนี้มีเรื่องของมวยนะฮะ
ครับ
ไฟหยุดโลกเลยครับ
เออ
บัวขาวเจอกับมวยกังฟู
ครับ
มันจริงๆมันไม่ชื่ออี้หลงมันชื่อยี่หลงแล้วแต่คนเรียก
ก็แล้วแต่ออกเสียงเหมือนเหลี่ยวกับเลี้ยวของพี่อ่ะ
นะ
อ่า
ต่อยที่ไหนล่ะ
ต่อยที่จีนบ้านเขาอ่ะเจิ้งโจว
เจิ้นโจ
อืม
วันที่6มิถุนาโอ้ยเร็วๆนี้นะ
ใช่
ฮะแต่บอกได้เลยว่าไอ้มวยคนนี้ยี่หลงเนี่ยนะ
อธิบายปูพื้นมาก่อนเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ว่า
<laughs> รู้สิโอ้โชคดีนะว่าทำการบ้านมา
ไม่ใช่ เขา เขาเป็นมวยกังฟูกับเซาหลิน
เขาเป็นศิษย์ฆราวาส
อืม
ของเส้าหลินเขาไม่ได้เป็นพระนะแต่ว่าเขาแต่งตัวโกนหัวมาเป็นพระเลย
ใช่ คือเซาหลินเนี่ยก็เป็นฆราวาสก็ได้เป็นพระก็ได้
เป็นเจ้าอาวาสก็ได้
เป็นได้หมด
นะฮะหรือเป็นมัคคทายกแต่อันนี้มันน่าจะมาทางสายมัคคทายกนะ
<laughs> ไม่ใช่
ฮะยี่หลงเนี่ย
เหรอ
แล้วก็เป็นนักรำมวยจีนได้เก่ง
ครับ
รำมวยจีนเก่งท่าทางดีแล้วก็มาชกมวย
อืม
เนี่ยมันก็ในนามของเส้าหลินเลย
ครับ
ทีนี้ก็เลยมีการโปรโมทแกอย่างใหญ่โตมโหฬารว่าเป็นยอดมวยศิลปะมวยจีนจากเส้าหลิน
อืม ครับ
ไปไหนนี่ต้องมีพระเส้าหลินเนี่ยนำหน้า
อืม
เขาเรียกกันฉายานี่ว่าหลวงพี่
หลวงพี่ <laughs> เดี๋ยวมันง่ายขนาดนั้นฉายา
เขาหลวงพี่ไง
อ๋อเหรอ
คือส่วนมากเขาจะเรียกหลวงพี่หลวงพี่กันแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นพระนะ
เออเออเออ ครับ
คือเป็นแบบเหมือนศิษย์เส้าหลินน่ะ
เออเออเออก็เรียกเรียก
แต่ว่าไม่รู้ว่าแต่ว่าดูแขนแล้วเนี่ยไม่น่าจะศิษย์เส้าหลินจริงนะ
รวมไป ทำไมครับ
ไม่มีลายมังกรตรงนี้ไง
มันต้องมีด้วยเหรอเซาหลินต้องมี
เวลาเส้าหลินมันจบจากเส้าหลินมันต้องมียกกระถางธูปเงี้ยไอ้นี่ไม่มีไง
อ๋อ กระถางธูปไม่ใช่โอ่งมังกร
มันไม่เห็นมีเลยมันต้องยกกระถางธูปมันต้องมีรอยสักเส้าหลินด้วย
อ๋อ เหรอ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 
พวกนี้ก็จะมาเหมือนเจ็ตลีพวกอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แล้วก็แกก็มาต่อยมวยแล้วแกแอคนะลีลาแกเป็นมวยฉลาด
อ่า
เตะตัดขานั่นล้มชอบมาดึงตัวโชว์สายตาอะไรเงี้ย
ยึกยัก เออเออเออ
บางทีแกโชว์ไม่ดีไม่ดีโดนต่อยร่วงมาหลายทีแล้ว
ใช่ใช่แกโดนน็อกมาสองทีแล้วนะครับแกเคย
โช
ไปชกกับมวย
ว์สายตาครับแกตึ๊กตึ๊กแล้วก็โดนโป๊ะแล้วก็ถอยตุ๊กปุ๊กเปี้ยงร่วงฮะ
เรียบร้อย
เคยต่อยนักมวยไทยหลายคนแล้วสุดสาครก็เคยต่อยเขา
อ่า อ่า
สุดสาครนี่ไล่เตะได้รอบเวทีเลยครับ
<laughs> ครับ
แล้วชนะไปแล้วก็เอามวยไทยที่แบบหมดสภาพไปต่อย
อืม
ชนะก็มีเยอะ
เออ
ไอ้หมอนี่มวยสร้างเจอกับบัวขาวนี่นะ
มวยสร้าง
เสร็จแน่ๆ
อืม
นะถ้าบัวขาวไม่โดนต่อยน็อกเพราะเขาเป็นมวยหมัดเหมือนกัน
ครับ
มวยหมัดแล้วก็ชอบเตะตัดขาอะไรเงี้ยแล้วก็มีลูกถีบ แล้วก็ลูกไม่มันไม่เชิงจระเข้ฟาดหางนะเป็นลูก
อืมอืมอืม
kick back อะไรเงี้ย
ครับผม
นะฮะเหมือนกับเทควันโดอะไรเงี้ยมันไม่ได้ทำร้ายคู่ต่อสู้ได้รุนแรงนะ
นะฮะ เออเออเออ ครับนะแต่บัวขาวก็เหนื่อยๆไปนะช่วงหลังก็
ก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดบัวขาวฟิตมาดีๆผมว่าโอ้โหหลวงพี่แกก็เหนื่อยเหนื่อยละเจอบัวขาวอ่ะเพราะบัวขาวนี่หนักแน่นน่ะ
ไม่ค่อยน็อกอ่ะ คือหลวงพี่เนี่ยเต้นเหนื่อยแน่
โอ้ขนาดเจอสุดสาครเนี่ยแหละยังอ่วมเลยฮะ
ฮะ พออยู่นิ่งๆเนี่ยโดนแน่เออนะฮะก็น่าจะน่าดูเหมือนกัน
น่าดูเหมือนกัน
น่าดูเหมือนกัน
คือเป็นมวยโปรโมทของทางจีนเขาแหละ
ครับผมก็เป็นช่องทางดิจิตอลนะครับที่จะถ่ายทอดนะครับ
ถ่ายทอด น่าจะเป็นของ รู้สึกจะเป็นของโมโนถ่ายทอด
อืม แล้วก็มีน่าจะมี Workpoint ด้วยมั้งรู้สึก
เหรออ๋อนะฮะ
นะครับก็ติดตามดูกันจะยังไงช่องไหนยังไงนะแต่ว่าอย่าพลาดแล้วกัน <laughs> น่าดู
ครับผม นะฮะ น่าดูเหมือนกันเดี๋ยวจะไปให้ทัศนวิจารณ์หน่อย
นะครับ เอาอีกแล้วเหรอ ผมนี่นะเห็นพี่ลงคลิปนะ
<laughs> นะ นะ
เอ๊ะลูกพี่เราเว้ย
เออ
ผมไม่ดูคลิปเลยนะผมรอดูของจริงเลย
เหรอ เอ้าทำไมให้ดูล่ะ
<laughs> ไม่ก็จะเอาใจไงเฮ้ยดูเฮ้ยดูของจริงดีกว่า
แทน เหรอแทนที่จะส่งเสริมกันดูคลิปเลย
<laughs> ไม่เอาไม่เอาดูของจริง
อ่ะแต่ว่าเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับ
ครับผม
รายการเตะต่อยเอ้ยนี่อะไรหลี่หมิงโชว์สิ
เดมิงโจนะครับขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนรายการนะครับ
หลี่หมิงโชว์ ฮะ มีอะไรบ้าง
สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับรถยนต์โตโยต้าตอนนี้เปิดตัวรีโวเรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับผมก็จะไปจองมาสัก2-3
นะฮะมี
คันนะฮะ
กะทิสดตราอร่อยดีหัวกะทิ 100% และยาแนวตราจระเข้ครับ
ครับวันนี้หลี่หมิงไม่อยู่ครับสมชายสายลมกับสตีเวนเบนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ